สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My นะครับ คลิปนี้รีวิวนะครับผมภาพยนตร์ Black Panther ภาค 2 Wakanda Forever นะครับหลังจากที่ Day 1 นะครับรอบแรกไปดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆไปดูกันหรือยังนะครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับรีวิวอาจจะยังไม่ได้พูดถึงการ spoil มากนักนะครับมาพูดถึง อารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่กำลังแบบนั่งนึกไปนึกมาว่าเฮ้ยเราจะอยากจะพูดอะไรบ้างความรู้สึกที่มีต่อหนังเรื่องนี้นะครับนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มอัดนะครับ Black Panther ภาค2ครับหลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างอะไรที่แบบเชิญชวนให้เราไปดูในโรงแบบเยอะมากๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้เข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนังที่มีความให้ความหวังแล้วก็อะไรอาวรณ์ต่อตัวละครที่จากไปมากนะครับนั่นก็คือกษัตริย์ทีชาร่าที่รับบทโดยแชดวิกโบสแมนนะครับที่แบบมาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันนะครับทำให้ตัวหนังนี้ก็ต้องแบบปรับแก้ตามเพื่อต้องเลี่ยงบทนี้ออกไปนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเลี่ยงบทนี้ได้ดีมากๆนะครับผมมันก็เลยทำให้ช่วงแรกของเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าให้ความหวังอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่โลโก้ title sequence นะครับที่ปกติจะแบบขึ้นกันอย่างแบบตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ยคือโลโก้ sequence นี่คือเงียบมากแล้วแบบมีแต่แชดวิกโบสแมนนะครับคือมันคือการแบบอาลัยอาวรณ์แล้วก็แบบอุทิศให้กับแชดวิกโบสแมนจริงๆ ตอนต้นเรื่องมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้นะครับหลังจากเรื่องของการอุทิศให้กับแชดวิกโบสแมนผู้รับบททีชาร่าแล้วเนี่ยหนังค่อนข้างที่จะเดินเรื่องเร็วนะครับแบบลุกเล้าคนดูแบบปุ๊บตัดมาทันทีเข้าเรื่องประเด็นของเรื่องนี้ทันทีนะครับเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแม้ว่าหนังเนี่ยมันจะเป็นหนังแบบเขาเรียกว่าเฟมินิสต์จ๋าๆคือแบบผู้หญิงแบกหนังเรื่องนี้เป็นหนังเพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องของหนังนะครับมีความเข้มข้นมากๆนะครับคือแบบระเบิดประเด็นเรื่องของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่เรื่องราวทั้งหมดของเรื่องนี้ทันทีนะครับผมก็มีการเปิดตัวละครใหม่ๆนะครับอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะครับมีการเปิดตัวละครเนมอร์นะครับเปิดตัวละครลิลี่วิลเลียมนะครับผมก็คือไอออนฮาร์ทนะครับซึ่งทางฝั่งของเนมอร์เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เหมือนกับว่าเหมือนเขาปั้นมันมากับมืออะไรเงี้ยเขาสร้างมันขึ้นมากับมืออะไรเงี้ยคือมันมีความคล้ายๆกับจุดเริ่มต้นของ Black Panther อยู่ประมาณนึงนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายสำหรับผมผมรู้สึกว่าอยากจะเห็นทาโลคานมากกว่านี้แต่มันก็พูดยากเนาะว่าแบบมันไม่ใช่หนังของเนมอร์มันไม่ใช่หนังที่จะต้องนำเสนอทาโลคานอะไรเงี้ยมันคือหนัง Wakanda Forever ไงเราก็เลยแบบได้เห็นน้อยอันนี้ผมก็ส่วนตัวนะครับอยากจะเห็นเมืองใต้น้ำที่มันมากกว่านี้นะครับแล้วก็วิธีการนำเสนอของเขาเนี่ยขัดใจนิดนึงแต่ก็โอเคแหละมันด้วยความที่มันอยู่ใต้น้ำเราจะไปทำให้มันสว่างอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือในส่วนของเนมอร์นะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกับความขัดแย้งส่วนตัวของเขานะครับที่เขาก็มีความแบบปกป้องอาณาจักรตัวเองอะไรเงี้ยครับส่วนลิลี่วิลเลียมนะครับก็เป็นตัวละครที่เข้ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น conflict ของเรื่องนี้ละกันนะครับเป็นจุดสร้างความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับผมก็คือเป็นตัวชนวนที่สร้างความขัดแย้งขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่แค่ทาโลคานและวากันดานะครับผมก็จะมีทางฝั่งบนบกอีกนะครับต้องบอกเลยว่าณตอนนี้วากันดามันเหมือนเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพที่สูงที่สุดในโลกอ่ะคือถ้าล้มวากันดาได้หรือว่าแบบคานอำนาจหรือลดแสนยานุภาพของวากันดาลงได้เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็เป็นแบบเป็นประเทศแนวหน้าเป็นประเทศมหาอำนาจแนวหน้า แม้แต่ UN อะไรเงี้ยก็ยังแบบพยายามแบบที่จะลดทอนแสนยานุภาพของวากันดาลงไปนะครับคือความเข้มข้นในเรื่องของการเมืองมันก็เลยเข้มข้นมากๆไม่ว่าทางฝั่งของมนุษย์ที่เป็นพวกอเมริกาพวกนี้อาจจะไม่ได้แบบเป็นประเด็นสำคัญมากในเรื่องนี้นะครับแต่ก็เข้ามามีบทบาทได้อย่างลงตัวนะครับผมตัดกลับมาที่วากันดาเองบ้างวากันดาเองก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องแข็งแกร่งนะครับวากันดาเองตอนนี้เปราะบางมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่เขาสูญเสียกษัตริย์ไปสูญเสีย Black Panther ลงไปด้วยนะครับทีชาร่าเนี่ยเป็นเหมือนผู้เริ่มต้นไงถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูภาคแรกเนี่ยเราก็จะรู้ว่านี่คือนโยบายของกษัตริย์ทีชาร่านะครับที่แบบมอบเอาไว้ว่าเราจะแบบมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่กันนะครับซึ่งยุคสมัยของวากันดาใน Black Panther ภาคที่ 2 นี้นะครับก็มีเหตุผลที่ต้องทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับผมทำให้เกิดเป็นการเมืองที่แบบว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะเป็นการเมืองที่ซ้ำซ้อนกันอ่ะมันเป็นการเมืองที่มีความซับซ้อนซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตัวของวากันดาเองก็เป็นประเทศที่แบบลี้ลับเนาะถึงแม้ว่าเราจะเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบมี culture ของเขาอ่ะมีความลี้ลับมีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบก็ไม่ได้อยากให้คนนอกรู้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมตัดกลับมาที่เนมอร์อีกครั้งนะครับผมคือเนมอร์เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ คือด้วยความที่เป็นตัวละครใหม่เปิดตัวใน MCU นะครับ คือเราพอรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครพอตาม comic บ้างนะครับ ก็จะรู้ว่าเนมอร์มันคนประมาณไหนนะครับ แต่ในหนังเรื่องนี้เนมอร์มีความหลากหลายทางอารมณ์เยอะมากนะครับ เขามีความอ่อนโยน มีความเป็นหัวขบถ มีความเป็นนักเลงอะไรเงี้ยคือมีทุกความเลย คือมันจะไม่เหมือนตัวละครอย่างตัวร้ายภาคที่แล้วอย่างคิวมองเกอร์อะไรเงี้ยคิวมองเกอร์เขาก็จะมีความแบบชัดเจนมุ่งมั่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่กับเนมอร์กลับไม่ใช่ เนมอร์เป็น anti จะ anti เป็น anti hero คือเขาจะเป็นฮีโร่ก็ได้เป็นตัวร้ายก็ได้นะครับผมเหตุผลของเขาเนี่ยผมนั่งคิดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งระหว่างขับรถกลับมาก็รู้สึกว่าเหตุผลของเขามันโอเคนะมันไม่แย่แม้ว่าบางอันเนี่ยมันจะแย่อย่างเงี้ยด้วยความที่ข้อมูลล่าสุดนะครับเปิดออกมาด้วยความที่เขามีอายุยืนยาวผ่านความเจ็บปวดมาเยอะอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แนวคิดของเขาอ่ะเป็นแนวคิดที่คนอายุ500ปีคิดกันนะผมก็ไม่เคย500ปีนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันยังไงแต่ด้วยความที่เขาอยู่นานอ่ะเขารู้วัฏจักรการเกิดแก่เจ็บตายมากกว่าคนอื่นเขาก็เลยมีแนวคิดแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งเข้าใจได้สุดท้ายก็มีความคิดอีกแบบนึงซึ่งก็เข้าใจได้นะครับเนมอร์โอเคเลยนะสำหรับผมในมุมของเนมอร์นะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ตัวละคร ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเอกของเรื่องแล้วกันนะครับชูรีนะครับผมชูรีในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็น the แบกมากๆนะครับเพราะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวละครชูรีเรายังไม่ได้รู้จักเธอมากนะพูดตรงๆคือโผล่มาตั้งแต่ Black Panther ภาคแรก Infinity War Endgame นะครับพูดตรงๆว่าเราไม่ได้เห็นเขามากนักว่า character ของตัวละครเนี่ยมันประมาณไหนนะครับแต่เท่าที่เราสัมผัสมาได้เนี่ยก็คือเธอเป็นเด็กแก่นกะโหลกอัจฉริยะที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยคือมีความเป็นเด็กมากๆนะครับพอมาในหนังเรื่องนี้นะครับเธอเองเนี่ยเหมือนแบบโดนย่ำยีขยี้ความรู้สึกนะครับเยอะๆเยอะๆเข้าก็รู้สึกว่าเธอแบบ character ของเธอมันชัดขึ้นด้วยความที่หนังเรื่องก่อนๆเนี่ยพยายามวางเธอว่าเธอเป็นอัจฉริยะที่แบบเป็นผู้เย้ยหยันขนบธรรมเนียมอะไรเงี้ยไม่เอาระบบ culture เก่าๆของวากันดาอะไรเงี้ยประเพณีวัฒนธรรมอะไรเงี้ยคือแบบไม่เอาอะไรเลยเกี่ยวกับแบบความเชื่อเรื่องของถิ่นกำเนิดตัวเองของวากันดาอะไรเงี้ยพอมาในนี้มันชัดมากนะครับหลายๆอย่างมันทำให้ชูรีชัดเจนมากนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวละครที่แบกวากันดานะครับผมไว้ในหนังเรื่องนี้นั่นเองนะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะรีวิวความรู้สึกเอาไว้ก็คือเรื่องของโทนนะครับโทนหนังเรื่องนี้นะครับว่า set theme ไปในทิศทางไหนนะครับหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบหนังแบบอุทิศแด่ผู้วายชนนะครับแล้วก็มีความโศกเศร้าอยู่ในนั้นนะครับมีความมืดนะ <laughs> มีความมืดมึนทึมแต่ไม่ได้ dark นะหนังไม่ได้มีความ dark ขนาดนั้นแต่จะว่าไปคือการนำเสนอชาวทาโลคานเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้านำเสนอในมุมแบบ dark เนี่ยก็ได้นะมันดูน่ากลัวดีนะบางทีนะครับแต่หนังไม่ได้ไปแนวนั้นนะครับหนังยังมีความเป็น MCU อยู่นะครับแม้ว่าจะมีความเป็น MCU น้อยกว่าหนังเรื่องอื่นๆเปรียบกับทอแล้วกันคือฟ้ากับเหวนะครับคือความเป็น MCU ของBlack Panther ภาค 2 กับทอภาค 4 นี่คือฟ้ากับเหวนะครับแต่ก็ยังมีใส่เข้ามาอยู่ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่น่าเกลียดนะคือการใส่เข้ามามุกตลกโปกฮาอะไรเงี้ยใส่เข้ามาแบบโอเคเลยไม่น่าเกลียดนะครับมีตัวละครตกมุกมีตัวโจ๊กอะไรเงี้ย2-3ตัวมาเท่านี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอเคนะชอบมากๆนะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของ CGI เนาะ CGI ภาคหลังนี้นะครับ Marvel โดนโจมตีบ่อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า CGI เรื่องนี้อยู่ในขั้นที่อาจจะดีไหมไม่รู้แต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการแบบคอรหางานหยาบแล้วกันCGI ไม่เป็นงานหยาบนะครับมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังลอยๆอยู่นะครับแต่ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะ CG อะของหนังเรื่องนี้ประเด็นสำคัญมันคือเนื้อเรื่องแล้วก็ความรู้สึกความหวังอะไรเงี้ยเพราะมันไม่รู้จะไปต่อยังไงอย่างเงี้ยครับมันต้องใส่ความหวังไปเยอะๆนะครับซึ่งหนังทำได้ดีมากๆนะครับ CGI ก็เลยเป็นไม่ใช่เรื่องหลักละกันนะครับถือว่าผ่านมากๆสำหรับ CGI ของหนังเรื่องนี้แต่อย่าเอา CGI ใต้น้ำของหนังเรื่องนี้ไปเทียบกับอวตารภาค 2 ที่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับคือถ้าเทียบกันนี่คือมันนั่นแหละมันจะฟ้ากับเหวทันทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CG ทีนี้ครับมาดูในส่วนที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ดีพอหรืออาจจะผมเองรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยกับตัวหนังมันก็พอมีอยู่บ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะครับหนัง ค่อนข้างมืดนะครับผม อันนี้ส่วนตัวมากๆนะ คนอื่นยังไงไม่รู้ ผมรู้สึกว่าผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับพักนี้ดูหนังในโรงเนี่ยก็เหมือนกับโฟกัสไม่ค่อยได้ ภาพมันเบลอๆนิดนึง แถมหนังยังมามืดนะครับ มืดแบบมืดนะมืดมืดไปเลยเนี่ยครับ ยิ่งลงใต้นะก็ยิ่งมืดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออหนังค่อนข้างมีความมืด มีความพยายามในการดูประมาณนึง บางทีอ่ะเห็นเป็นเงาอ่ะ คือมันคือความเทากับความดำอ่ะมันแทบจะไม่เห็นอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือหนังค่อนข้างมีความมืดประมาณหนึ่งเลยครับสำหรับ Black Panther ภาค 2 นี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะว่ายังไงดี แรงผลักดันที่รู้สึกว่ามันไม่ถึง <laughs> ยังไงอ่ะมันไม่ค่อยถึงมันจะมีจังหวะที่เราต้องอะไรต้องอุทิศเนาะคือเขาก็ชวนคนดูแบบเอออุทิศเพื่อแชดวิกโบสแมนอะไรเงี้ยหลังจากที่อุทิศเพื่อแชดวิกโบสแมนแล้วเนี่ยตัวหนังก็ต้องสร้างแรงผลักดันใหม่นะครับซึ่งผมเองรู้สึกว่าเออแรงผลักดันใหม่อันเนี้ยมัน impact ก็จริงแหละมันกระทบต่อตัวละครในเรื่องก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันแรงขับมันเหมือนมันทับกันอ่ะกับของเดิมอ่ะกับเรื่องของที่เราต้องอาลัยอาวรณ์ให้กับตัวละครทีชาร่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมมีความรู้สึกว่ามันทับซ้อนกันนะครับมันก็เลยทำให้แรงขับแรงส่งเรื่องนี้มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออมันไม่มากพอ แต่สุดท้ายตัวละครที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ถือว่าเป็นความหวังให้กับหนังเรื่องนี้ให้กับผลกระทบนี้ได้ดีพอสมควรเลย แม้ว่ามันหนังผู้หญิงอ่ะมันผู้หญิงแอคชั่นอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละครับมันอาจจะไม่ได้ดุดันมันอาจจะไม่แบบอีโบแบแบบทรงพลังอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ทรงพลังเท่า แล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าหนังค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นหลายอย่างพอสมควร หลังจากที่ เราสูญเสียนะครับผมแชดวิกโบสแมนนะครับหรือทีชาร่าก็ตอนนั้นแน่นอนว่านอกจากเราจะรู้สึกเศร้าเสียใจแล้ว มันก็มีคำถามนะครับคำถามในตอนนั้นเนี่ยใหญ่ๆเลยนะเท่าที่ผมจำได้มี 2คำถามก็คือ เราอยากรู้ว่าในหนังเนี่ยจะนำเสนอการจากไปของทีชาร่ายังไงหนึ่งคำถาม อันนี้คือคำถามแรกคำถามที่ 2 แล้วใครจะมาแทนทีชาร่าอันนี้มันจะมี 2คำถามเนี่ยที่แบบชาวเน็ตนะครับแบบพิมพ์ถามกันอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายทุกๆ ครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการจากไปของทีชาร่าออกมาอย่างเงี้ยทุกๆ ครั้งที่ทางสตูดิโอเนี่ยออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับหนัง Black Panther นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับคือจะ2คำถามนี้จะเป็น 2คำถามใหญ่ๆนะครับในหนังนะครับ ตอบคำถามเราได้ไม่หมด อันนี้ก็เลยเป็นส่วนตัวผมนะครับที่แบบอยากรู้เป็นพิเศษ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเขาก็ยังมีการตอบคำถามบางข้ออยู่นะครับแต่บางข้อเขาก็ไม่ได้ตอบเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราอยากรู้ว่า <laughs> ก็เราอยากรู้อะอยากรู้ว่ามันแล้วคุณจะนำเสนอยังไงอะไรเงี้ยเออก็นั่นแหละครับบางอันเขาก็ตอบมาเขาก็ไม่ได้ตอบนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตแล้วกันสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะเข้าไปชมในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิว Black Panther Wakanda Forever นะครับผมภาคที่ 2 ของ Black Panther นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังเพื่อนหญิงพลังหญิงอีกเรื่องหนึ่งที่ เข้มข้นมากๆ เนื้อเรื่องสุดจัดนะครับ ยอมรับเลยว่าหนัง 2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วมีเนื้อเรื่องขนาดนี้นะครับ เอาอยู่ทุกกลุ่มของที่นำเสนอออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของวากันดาทาโลคาน ฝั่งของอเมริกานะครับ รวมไปถึงเรื่องของประเด็นของน้องลิลีวิลเลียมนะครับผม คือทุกอย่างน่าสนใจหมดเลยนะครับ คือทางฝั่งอเมริกาผมก็คิดอยู่ว่าถ้าตัวละครนั้นไม่มานะผอ CIA คนใหม่ไม่มานะ ถ้าไม่ใช่คนนั้นนะ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยจะ drop มาก แต่เอาคนนี้มาน่ะ คือเอาคนนี้มาแล้วแบบเออว่ะแม่ง สมองเราก็จะคิดต่อไปเฮ้ยมึงต้องไปแบบนี้แน่นอน มึงต้องไปหา Thunderbolt แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเออมันอย่างนั้นเลยอ่ะเออมันก็มีความน่าสนใจในมุมของทางฝั่งนั้นนะครับผม แต่หนังก็ไม่ได้โฟกัสมากหรอกครับ เพราะว่ามันคือทาโลคาน vs วากันดาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม คะแนนนะผมคิดมานานมากๆ แล้วก็ถกเถียงกับน้องทีมงานอยู่ว่าจะยังไงเราจะให้คะแนนเรื่องนี้ยังไงดีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบเนื้อเรื่องเรื่องนี้มากๆ แม้มันจะเยอะมันจะยาวอะไรเงี้ยเออมันเข้มข้นดีนะครับดราม่าไม่ได้ impact อะไรมากกับตัวผมนะครับมันไม่ได้เรียกน้ำตาขนาดนั้นนะครับเป็นหนังที่ดูได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหนังยาวเกินไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนังสั้นเกินไปหนังมีความพอดีอยู่นะครับผมให้คะแนนไปที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับด้วยความที่ยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องมันดี และมันน่าจะเป็นหนังเฟส 4 ที่ถ้าไม่พูดถึงในเรื่องของการเซอร์ไพรส์หรือการส่งต่อนู่นนั่นนี่อะไรมากมาย เหมือนที่หนังเรื่องอื่นๆในเฟส 4 ที่ทำมาเนี่ยคือเรื่องนี้น่าจะเป็นที่สุดเป็นหนังที่อุทิศเพื่อทีชาร่าจริงๆครับอุทิศเพื่อแชดวิกโบสแมนจริงๆ แล้วก็เป็นหนังที่มีความ move on จริงๆนะครับก็ต้องรอดูต่อไปแล้วแหละครับว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับวากันดาในรูปแบบใหม่นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเพราะว่าในตอนจบของหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเปิดประเด็นไว้แบบให้เราชวนคิดอีกแล้วอ่ะคือยังไงอะไรเงี้ยคือแบบแล้วยังไงแล้ว Black Panther ไม่ได้เป็นกษัตริย์ต่อหรอหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยก็แบบก็มีความอย่างนี้อยู่นะครับมีความแบบทำให้เราต้องไปคิดต่อกันเราเองอีกเยอะมากมายพอสมควรนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวอารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ชม Black Panther Wakanda Forever นะครับอาจจะมี spoil ไปบ้างนะผมก็พยายามที่จะไม่ให้ spoil สุดๆแล้วนะครับส่วนคลิปที่จะ spoil กันนู่นนี่ก็เดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับคลิปนี้ก็เป็นรีวิวอารมณ์ความรู้สึกกันก่อนนะครับก็เพื่อนๆที่ได้ไปชมมาแล้ว หรือยังไม่ได้ชมนะครับผมคิดเห็นอย่างไรก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์ spoil กันในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวไว้หลายๆวันกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุย spoil กันนะครับเพราะผมเองก็รู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากนำเสนอแล้วก็น่าสนใจมากๆสิ่งใหม่ๆในตัวอย่างนี้นะครับถูกนำเสนอออกมาได้อย่างดีมากๆแยบยลเข้ากับตำนานประวัติศาสตร์ในโลกของความเป็นจริงของเราการตีความอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจมากๆนะครับที่เขาทำและนำเสนอในหนังเรื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม